สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใช้รถกับนัทครับ ครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ใน อี พี ที่หกนี้ครับ เราจะทำการเปลี่ยนไฟหลอด แอล อี ดี ธรรมดาเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ วาย หก นะครับ ในตอนตาวิเศษ
Don't rush, a little crush. Don't need to worry about
วันนี้ผมก็ได้ของดีมาครับตัวนี้ นี่ ครับพอดีตอนแรกนะครับ ไฟหน้าเรา เป็นไฟอ่าฮาโลเจน ผมได้เปลี่ยนหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี แบบ ซี หก นะครับ ก็เพราะว่า โอเค มันสว่างใช้ได้ แต่ว่าอ่าเรื่องของแสงไฟสูง ไฟต่ำไม่ต่างกันเลย ก็เลยไปหาข้อมูลเรื่องของหลอด แอล อี ดี มาได้ระดับหนึ่งแล้วก็คือว่า ตัวนี้ตัว วาย หก เนี่ยโอเค ใช้ได้ ตัวนี้นะฮะเราจะลองดูกันว่ามันใช้ได้จริงตามที่เขาโฆษณาไว้ไหมหรือรีวิวที่มีกันอยู่นะฮะ แล้วก็การใช้งานจริงที่ผมไปศึกษามา เราดูกันว่าเจ้าแตงโมจะเหมาะสมกับเจ้าตัว วาย หก นี้ไหมนะครับ นี่คือหลอด แอล อี ดี เก่านะครับของผมนะฮะ อ่า เป็นตัว ซี หก นะครับ เราก็แค่บิดออกนะครับแค่นี้มันจะมีล็อกอยู่ข้างใน แค่นี้ก็หลุดละ อันนี้เป็นลูกยางนะฮะ ลูกยางกันฝุ่น ไม่ต้องตัดนะครับ ย้ำนะฮะ ลูกยางตัวนี้ไม่ต้องตัด ดึงให้ตรงๆนะครับไม่ต้องทำอะไร นี่แค่นี้ นะฮะ ครับนี่นะครับ ลูกยางกันฝุ่นนะฮะ ไม่ต้องไปตัดไปเจาะอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เสียของนะครับ โอเคนะฮะ ในหลอด แอล อี ดี เดิมนะจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเป็นแค่ลวดเกี่ยวนะครับ แล้วแค่กดลวดลงไป อย่างนี้แค่บิดร่องนะฮะ ก็จะสามารถออกมาได้ แค่นี้เองนะฮะ เอาขึ้นมาปุ๊บเอาตัวสามเท้าครับปุ๊บ แค่นี้เองนะฮะ โอเคครับ ในตอนแรกนะครับไอ้หลอดตัว ซี หก นะครับ จะมาคู่กับไอ้ตัวเพจนี้ จะถูกใส่กันแบบนี้นะฮะ ตัวนี้มันจะเข้าล็อกกันแบบนี้นะฮะ มันจะมีล็อกร่องอยู่นะฮะกับกับบุ๋มตัวนี้ เวลาเสียบเข้าไปปุ๊บแบบเมื่อกี้ผมก็บิดล็อกนะฮะ ตอนแรกที่ผมบิดออกนี้ฮะ เนี่ยก็หลุดออกมาเข้าไปปุ๊บบิดล็อก นี่คือการใช้งานของหลอดเจ้า ซี หก นะฮะ อ่าอย่างนี้นะฮะ ทีนี้มาดูกันในตัวนี้ ตัวสูงของ วาย หก นะฮะ จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะฮะ เราไม่สามารถถอดตรงนี้ได้เหมือน ซี หก นะครับ เราต้องใช้ทั้งเพจเลย แต่เราถอดตรงนี้แทน นะฮะ อ่า นี่แหละครับ ครับ ในการใส่นะครับ เราจะต้องให้หัวมันคว่ำลงในลักษณะนี้นะครับผม เวลามองจากด้านหน้านะครับ เราต้องดูนะครับว่าไอ้บล็อกเบ้าเนี้ย ในตรงเนี้ยมันจะไม่ มันจะไม่เหมือนกันฮะ มันเฉียงเห็นไหม ไอ้เนี้ยคือของด้าน อ่า ด้านขวาเมื่อหันหน้าเข้ารถนะฮะ แบบนี้คือของด้านขวา เดี๋ยวผม จะใส่ให้ดูว่าเวลาใส่แล้วมันต้องออกมาอย่างนี้ ล็อกจะต้องพอดีกันเป๊ะเลย โอเคนะฮะ เอาไปครับ ระวังด้วยนะครับ มันจะรูมันจะพอดีกันเลยนะฮะ
Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Now don't rush, it's a little, it's a little crush. Mm.
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ติดพัดลม อ้าว ไม่ใช่ ก่อนติดพัดลมต้อง ใส่เจ้าลูกยางก่อน ถอดตัวนี้ก่อนนะฮะ มันมีขั้วให้ถอดนะครับ ดึงตรงๆ แค่นั้น นั่นไว้เลยนะครับ มันจะเข้าร่องมันพอดี นะฮะ มันจะเข้าร่องพอดีนะ มันจะต้องอยู่ตรงขั้วนี้พอดี แล้วก็ปิด เข้าไปครับ เอาละ เรียบร้อย แต่พอดีครับ ดูแน่นนะครับ อย่าให้ อย่าให้ หลวมแล้วหลวมหายนะครับผม แน่นเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่คืน เนี่ยมันจะมีร่องนะครับ ร่องของมันถูกต้องนะฮะ จะมีบากอยู่ นิดนึงนะฮะ ดูให้ดีนะ มีบากอยู่นะครับ ต้องหารอยบากให้ดีนะครับ มีรอยบากอยู่นะครับ ผมดูสังเกตดีๆ นี่นะครับ นะโอเคแล้วก็ม้วน ให้ดี ครับ นี่นะครับเรียบร้อย หัว เอช สี่ นะครับของ Suzuki celerio เป็น เอช สี่ ก็ใส่ปกตินะฮะ เรียบร้อยเดี๋ยว เดี๋ยวมานั่งเก็บงานกันนะเดี๋ยวต้องมามัดไว้ ทีหนึ่ง เรียบร้อยครับเสริมหล่อแล้วเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเทสไฟกัน สวยงามนะครับสวยงาม สวยเลยครับผม ครับและอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับผมกำลังตั้งหลอดไฟนะครับตอนแรกนะครับน็อตเล็กนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ อยู่แถวนี้ ผมได้ย้ายลงไปข้างล่างนะครับไปตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะฮะเพื่อให้มันกดนะครับ กดหัวลงนิดนึงนะฮะ ในการขันเข้า มันจะเป็นการกดหัวลงไปนิดนึงนะฮะเพื่อให้แสงไฟไม่แยตาของเอ่อคนที่สวนมานะครับ ขันไปอย่างนี้เลยแล้ว นี่นะ นี่มันจะกดลงนิดนึงนะไฟหน้ามัน อันนี้มันกลับหัวนิดนึงนะ โอเค นี่นะครับเมื่อใส่เสร็จจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับแล้วเอาลูกยางนะครับลูกยางกันฝุ่นสอดสายเข้าไปนะฮะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับดันเข้าไปอย่างนี้เลย สายนะครับ ต้องอยู่ในร่องนะฮะมันจะมีร่องอยู่ ร่องตรงนี้นะมันจะมีร่องของมันอยู่ แล้วค่อยขันพัดลมเข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะฮะ ตัว cover อยู่ข้างบนนะครับ นี่ด้วย ผมเปิดอยู่บนกัน ต่อไปเก็บงานนะ ครับแล้วก็เริ่มมืดแล้วนะครับเราจะลองมาทดสอบแสงกัน นี่นะครับ นี่คือแสง ธรรมดานะครับจะไม่ได้ไฟสูงนะครับนี่ไฟสูงนะครับ โอ้โหขนาดนี้เลยนะครับผม นะครับ รู้สึกว่าจะเอียงทางขวาหน่อยเดี๋ยวปรับตั้งต่อไปก็น่าจะดีแล้วนะครับ เรียบร้อยครับนี่ขนาดกลางวันนะครับผม ครับและนี่เราก็ปรับแก้แล้วนะฮะนี่ไฟต่ำนะครับ นี่ไฟสูงนะครับโอ้โห ใช้ได้เลยครับ ใช้งานจริงนะครับโอ้โหสว่างมากๆเลยครับ เนี่ยนะครับ โอ้เนี่ยครับดูไฟสูงนะครับโอ้โห ขนาดนี้เลย ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเวลาใช้งานจริงนะครับก็ ถ้าสว่างก็โอเคนะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับมันเป็นยังไง นี่นะ นี่ไฟสูงนะครับ นั่นเป็นไฟสูงนะฮะ ครับเป็นยังไงบ้างครับในคลิปนี้เราได้นำเสนอการถอดและประกอบหลอดไฟ แอล อี ดี projector เข้าไปนะครับทำให้น้องแตงโมเราเนี่ยอืมดูดีดูหล่อขึ้นเยอะและก็ใช้งานจริงในอ่าในท้องถนนนะครับก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับไฟเนี่ยไม่แหย่ตาอ่าไม่แหย่ตาของรถที่สวนเข้ามานะฮะ อาจจะดูเวลาเราจอดเนี่ยไฟอาจจะดูเหลื่อมล้ำกันบ้างแต่ว่าโอเคจังหวะนี้โอเคเลยไม่ต้องไปลองอะไรเพิ่มเลยนะครับตั้งค่าจากโรงงานมาดีเยี่ยม ครับผม และเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ